แคนอติรุจควงหมอใบชาเข้าพิธีแต่งงานสุดอบอุ่นชมไม่หยุดภรรยาสวยมาก สละโสดเข้าพิธีวิวาห์ไปอีกคนแล้วสำหรับนักแสดง และผู้ประกาศข่าวสุดหล่อแคนอติรุจที่ได้ถือฤกษ์ดีในวันนี้ สิบเอ็ด มค สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควงแฟนสาวหมอใบชาคุณหมอจักษุแพทย์คนสวยเข้าพิธีแต่งงานสุดอบอุ่นที่เดอะแอตตานีโฮเทลแบงคอกหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า สี่ ปี ซึ่งงานแต่งจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่นมีครอบครัวญาติคนสนิท และเพื่อนๆมาร่วมแสดงความยินดี และเป็นสักขีพยานกันจำนวนมากด้านเจ้าบ่าวเองก็ตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากเสร็จพิธีในช่วงเช้าแล้วแคนก็ได้เผยภาพคู่กับคุณหมอใบชาที่ตอนนี้ ได้เปลี่ยนสถานะมาเป็นภรรยาแล้ว พร้อมเขียนแคปชั่นว่าเสร็จพิธีเช้าแล้ว นี่คือภาพคู่ภาพแรกที่ถ่ายจากกล้องมือถือแคนเองวันนี้ภรรยาผมสวยมากครับ ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้วันนี้ราบรื่นมาก ฮ่าฮ่า หลายคนที่ติดตามต่างเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดงกันจำนวนมาก พร้อมกับบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า สวยหล่อเหมาะสมกันที่สุดบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ขอแสดงความยินดีกับแคนอติรุจและคุณหมอใบชาด้วยนะคะ